ไปเด้อทินเด้อขอลาเด้อปีนี้เด้อปีหน้าสิมาใหม่ อะไรครับ ขอบคุณครับ บอก <laughs> ขอบคุณขอบคุณแม่ แม่ถุงเด้อขอบคุณเด้อครับเด้อกลับบ้านแล้วเด้อครับเด้อ
จำเริญพ่อหนุ่มรูปหล่อ
ให้โซเฟอร์ได้เด้อโซเฟอร์เด้อ อย่าไปม่อมโซเฟอร์เมาเด้ออย่าไปหอดบ้านเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอกันรอกันเดี๋ยวเจ้าผมตั้งหน้าเลย
คือบ่เห็นนางดำหวะ ใช่ไหมเนี่ย
หนาวอะไรเว้ยฝนก็ไม่ตก รังมดแดงจะใส่ใคร จะไปใส่ใครรังมดแดง <laughs> เอาใส่คนที่ไม่ดึงเสื้อนี่ หรือไม่ระคายผิวเลย
ไปห้างมดแดง
<laughs> อ่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ ถ่ายออกวิดีโอหรือเปล่านี่
เก็บภาพสวยๆเลยงานนี้
ฮะไลฟ์สดหรือเปล่า เหรอส่งที่ไหนเข้ากลุ่มหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ยางไรกับแขกขาเลยนะครับขากันสีกันนะครับว่าโอ้
จำเริญคุณหนูคนสวย ร่ำรวยผัวหล่อนะจ๊ะ นะครับสงกรานต์บ้านปากน้ำ หนองหอยวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะบ้านปากน้ำแห่ไปที่หนองหอยแล้วก็บ้านแก้งและบ้านปากน้ำตอนนี้บ้านหนองหอยก็แห่กลับแล้ว ชมบ้านปากน้ำนะครับก็สงกรานต์ก็คงจะ จบสมบูรณ์แบบ